สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับวันนี้เปิดวัวนะครับเปิดวัวทองครับพี่น้องครับ วัวท้องนะครับตัวที่2นะครับพี่น้องครับตัวที่2ตัวนี้สวยงามมากๆครับพี่น้องครับลักษณะท่าทางดีครับพี่น้องครับ โบ๊ทครบเครื่องนะครับพี่น้องครับโบ๊ทครบเครื่อง เครื่องโบ๊ทครบหางใส่ใดครับพี่น้องครับครบหางใส่ใดนะครับ เนี่ย หัวเครื่องโบ๊ทนะครับตัวนี้กำหนดคลอดนะครับวันที่1นะครับถึงวันที่20ธันวา ผสมเจ้าปีศาจแดงครับพี่น้องครับผสมปีศาจแดงไว้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย มีใบมีหลอดครบนะครับมีใบมีหลอดครบ เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งนะครับกำหนด เนี่ย กำหนดคลอดวันที่1นะครับ1ธันวาถึง20ธันวานะครับพี่น้องครับ ผสมรอบที่2นะครับวันที่9มีนาคมนะครับ63ครับพี่น้องครับ นี่นะครับ <coughs> ส่วนสูงสัก145ได้นะครับแดงจับใจดีครับพี่น้องครับมีด่างตามกรรมพันธุ์นะครับปกติครับพี่น้องครับมีด่างตามกรรมพันธุ์คือว่าไต่ข้อนะครับแล้วก็ไต่ท้องเพิ่นนะครับตัวนี้น่าจะให้ลูกสวยงามนะครับหางลามดีครับพี่น้องครับลำโตยาวกล้ามเนื้อใส่ได้ครับพี่น้องครับบัวไปเจอหัวหารเนี่ยโอ้โหสวยจริงๆนะครับเบิ่งลักษณะท่าทางแล้วนะครับ ดูนะครับ พี่น้องเบิ่งครับมีสีเต้านมด้วยพี่น้องเด้อ บ่มีถกบ่มีถอนครับพี่น้องครับบ่มีถกมีถอนนะครับลักษณะดีเชื่องนะครับเชื่อง เก่าได้ครับพี่น้องครับ เก่าได้นะครับ ลึงใส่ได้นะครับบ่ถือกับยาวบ่ถือกับสั้นเกินไปนะครับ
คุณมาก
โอ้ กล้ามเนื้อมันดีครับถ้าเบิ่งลูกเพิ่นโอ้ยสะอ่อนนะครับสะอ่อนไปท่านะครับพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับ0644867066นะครับ0644867066บริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับกิโลละ15บาทนะครับตามคลิปที่พี่น้องรับชมที่ผ่านๆมานะครับพี่น้องครับเนี่ยวัวสาวนะครับท้องตัวที่2นะครับพี่น้องครับมาแล้วนะครับตามคำเรียกร้องสีแดงเจ็บดีครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ เบิ่งเอานะครับสูง145บวกนะครับ ลำตัวยาวดีครับพี่น้องครับใบหูโบสนะครับโบสครบเครื่องขาโบสนะครับไต่คุ้มตากะสีดำๆนะครับน่าจะโบสดีนะครับเขาเป็นกระทรงจักหน่อยนะครับตัวที่2ในท้องนะครับพี่น้องครับ มีใบพ่อนะครับมีใบมีหลอดนะครับพี่น้องเอาไปก็ ชอบจด F ก็จดได้ครับพี่น้องครับจดได้นะครับ นี่ สวยงามพอสมควรครับสวยงามนะครับ ลักษณะดีนะครับทำแม่บล็อกได้นะครับ ลักษณะดีทำแม่บล็อกได้นะครับ เนี่ยผมขออนุญาตถ่าย ปกจักหน่อยนะครับ พี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับ 0644867066 นะครับ 0644867066 บริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับพี่น้องครับ โครงสร้างบรรทายดีครับพี่น้องครับบรรทายดีนะครับ รายละเอียดคลิปประมาณนี้นะครับพี่น้องครับประมาณนี้นะครับ โอ้หางามเป็นพ่วงดีครับพี่น้องครับ สีเต่านมนะพี่น้องเด้อ นะครับลักษณะดีเลยนะครับ ดีเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ผมลองใหม่เซลฟี่ใหม่นะครับมันยังบ่เข้ามือนะครับพี่น้องครับอาจจะเพี้ยนไปหาไปหลังอยู่เอา นะครับสังเกตเบิ่งครับพี่น้องครับ มักยังโทรมาครับ 0644867066 นะครับเปิดราคาใต้คลิปนะครับบริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับผสมเจ้า ปีศาจแดงนะครับพี่น้องครับปีศาจแดงนะครับโอ้โห โอ้โหสวยจริงๆครับลำตัวยาวดีครับพี่น้องครับ ผสมเจ้าปีศาจแดงนะครับกำหนดคลอด1ถึง20 ธันวาคมนะครับพี่น้องครับ1ถึง20กับธันวาคมมีใบตรวจท้องมาด้วยนะครับพี่น้องครับเอา นะครับ พี่น้องสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ0644867066นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ